สวัสดีสบายดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นทริปเที่ยวอีกหนึ่งมื้อเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีจ้าทุกคน มาจ้าทุกคนมาเที่ยวนำกันจ้า เฮาสิพาทุกคนมาเลาะมาเที่ยวภูเขาอุทัยธานีเด้อจ้าทุกคน มาเบิ่งนำกันจ้า คือบรรยากาศดีดี คือบรรยากาศดีแฮงทุกคน คือแบบงามแฮงจ้า ภูเขาจ้าทุกคน อันนี้ก็คือเป็นบ้านแฟนของเฮาเองเนาะทุกคน เป็นบ้านแฟนของเฮาเองจ้า อยู่จังหวัดอุทัยธานีเด้อจ้า ส่วนเฮา เฮาอยู่ตำบลบ่ อำเภอล้านสักทุกคน เฮาอยู่ล้านสักเด้อจ้า เฮาอยู่ป่าอ้อจ้า ตำบลป่าอ้อจ้า อันนี้ก็คือแบบภูเขางามแฮงทุกคน มาเที่ยวนำกันเด้อจ้า รอบนี้ก็กลับมาหาลูกจ้าทุกคน มาเยี่ยมลูกปีใหม่จ้า ก็เลยแวะไปเที่ยวเนาะทุกคน ก็เลยพากันเที่ยวจ้า ลางาน 3 มื้อค่ะ เขาหยุดให้ 3 มื้อทุกคน ก็เลยมาเที่ยวนำกันจ้า ทุกคนไปเที่ยวไสแหน่เนาะปีใหม่นี่ คอมเมนต์มาเว้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน นอกจากถ่ายรูปภูเขาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันจ้า ความสวยงามของบ้านเมืองเพิ่นจ้า อุดมสมบูรณ์แฮงจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้าทุกคน ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแหน่เด้อจ้า บัดนี้เฮาก็สิลาไปก่อนเนาะทุกคน ทุกคนก็สามารถชมรูปวิดีโอต่อไปได้เลยจ้า แต่เฮาสิหยุดพากย์เสียงแล้วเนาะทุกคน บ่จักว่าสิพากย์อิหยังอีก บ๊ายบาย ไปเลยเด้อจ้า สวัสดี สบายดีจ้า เออ ซื้อเต็นท์มากางเนี่ย
อากาศตอนนี้เช้าออกมานะครับ
สวยมากทุกคนดู อากาศคือแบบอากาศดีเวอร์อากาศดีมากที่เนี้ย
จอดทำไมวะ จอดทำอะไร สวยไหม
มุมนี้คือสวยมาก
ต้นไม้มันสูงมาแล้วไอ้นั้นมามันต้นน้อยๆอยู่แล้ว บังวิวหมดแล้ว